สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวแถวจันทบุรี นะ ก็ขับรถจากบ้านประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า นะ ก็ออกมาตั้งแต่ตี 4นะคะ ตอนนี้ก็ 8 โมงแล้วนะ ก็ถึงจันทบุรีแล้วค่ะ นะ ก็วันนี้เราก็จะมีไปประมาณ 3 ที่นะ มีไปที่ ยำน๊อตโตะปากบานเนาะ แล้วก็ไปที่ไหนนะ วัดอะไรนะ
วัดแขมหนู
วัดแขมหนูอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นวัดสีน้ำเงินนะ แล้วก็จะไป พะเนินทุ่ง เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> อะไรวะ
พญา
เนินนางพญาเนาะ ก็นานๆทีนะคะ จะมาแถวโซนทะเลก็ไม่ค่อยชินเนาะ ไม่ค่อยชิน ส่วนใหญ่ก็จะเข้าป่านะวันนี้เราก็ขับรถมาด้วยนะ ก็มีเด็กนอนอยู่ด้านหลังนะ ไม่ยอมตื่น ก็ออกมาจากบ้านประมาณตี 4:30นะ ก็จะไปเนินนางพญานะคะ ก็เดี๋ยว ไปติดตามกันนะ ว่าเราจะไปตรงไหนจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็เป็นทริปแบบ แบบไปเช้าเย็นกลับ เนาะ เดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะได้ค้างคืนหรือเปล่า นะ โอเค ไปกันเลย ถึงร้านยำน๊อตโตะแล้วเนาะ นี่เราก็สั่งมาแบบโอ้โหเต็มที่มาก อันนี้คือข้าวเช้าของเรานะ อันนี้ก็เป็นยำ3ไข่ ไข่ปู ไข่ปลา ไข่แมงดา นะ แล้วก็อันนี้ยำผักกูด มีกุ้ง มีหมูกรอบเพิ่มมาด้วยนะ อันนี้ยำปลาแซลมอน
แซลมอนของเด็กคนนี้แซลมอน
ของเด็กคนนี้นะคะ
อันนี้สดน้ำ
แล้วก็อันนี้น้ำต้มเล้งเนาะ ต้มเล้ง นะ แล้วก็อันนี้ร้านข้างๆนะ ไก่ แล้วก็ข้าวเหนียวร้านข้างๆตรงนู้น นะ เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านเนาะ ลองดู นี่ อ่ะแป๊บนึง ก็นี่เรามาคิวแรกนะ แต่มันไม่ใช่คิวแรกนะ มันมีคิว00ที่มาก่อนเราอีก เนาะ ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าร้านเขาเปิด 9:30นะ แอบชิมรสชาติไปนิดนึง อร่อยมากเนาะ ก็ใครมาจันทบุรีนะคะ ก็ต้องแวะมา อันนี้ก็คือเป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งเนาะ โอเค เรามากินกันเลย เราก็ถึงวัดแขม หนูแล้วนะคะ ก็เป็นโบสถ์สีน้ำเงิน
ไม่กระเทียมติดปาก
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะ
สีน้ำเงิน
อุ้ยดูดิ นู่น บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆอันนี้แต่เรายังไม่เข้าไปข้างในนะ ก็โอเคเลย ร้อนๆนิดนึง เนาะทะเลมาทะเลก็ต้องร้อนเป็นเรื่องปกติ เนาะปักคอข้างใน ก็มาอยู่ข้างในโบสถ์แล้ว อันนี้ก็ เป็นกาแฟพินาร่านะคะ เป็นข้ามที่ได้ เป็นแค่นี้เลย นี่ก็กรมพินารา
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes life wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by?
บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมถึงเที่ยวบ่อยจัง มันก็เป็นความสุขเล็กๆนะจากการที่เราได้ทำงาน มาเหนื่อยเต็มที่แล้ว นะก็หาเวลาไปเที่ยวกับครอบครัวบ้างนะคะก็เป็นการ balance ให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมีความสุข มากยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ